มาเบิ่งเห็ดหมู่นี่จ้ะ หมู่น้อยๆแต่กระดอกงามๆหมู่เล็กๆกลุ่มเล็กๆแต่ก็ถือว่าสวยงามค่ะ เก็บก่อนเนาะจังตัดตีนมื้อนี้เนาะจ้ะเนาะเก็บกองไว้แล้วเราค่อยตัดตีนทีเดียว ดอกสวยมาก ขาใหญ่ๆเลยจ้ะ เสียงรถหลายเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ เข้ามาป่าข้างทางจ้ะ เป็นถนนใหญ่ เข้ามาป่าถนนใหญ่ค่ะ รถก็แล่นตรวจชวดชวดอยู่ มีแต่ป่าเด้นะหมู่นี่ เจอทางผลก็มี มี นี่หน่อยจะเก็บไปแล้วเนาะ สิบ่เข้ามาอีกหรือติ ปาดขานี่ไหม งามแฮง ไต่เฟิร์นก็สวย หมดอย่ากัดฉันเด้อโอ้หมดอย่ากัดฉันเด้อ กลุ่มนี่จ้ะ กลุ่มนี้ได้ซ้ำนี่แหละจ้ะ กลุ่มนี้ได้นิดเดียว แต่ก็สวย เก็บกลุ่มละนิดละหน่อยจ้ะ ตอนนี้เห็ดก็เริ่มออกห่างๆ เห็ดออกหลายราคากระตกละเด้อพี่น้องเด้อ ตกก็เก็บขายคือเก่าละจ้ะ คนมักเนาะ แต่เก็บขายบ่ได้ก็ยังเก็บไปกินอยู่ ดอกงามงาม สวยมาก สีเหลืองอร่ามงามตาแท้เนาะ สีสันสดใสมากค่ะ ปาดเห็ดดิน ปาดเห็ดกลุ่มนี้แล้วแล้วก็สิย่างไปเบิ่งข้างในจะดอกไม้มีบ่ เพราะปีที่แล้วมาตักอยู่ในป่านี่ ดอกไม้ปีนี้หายากจ้ะ หม้องเพิ่นดกเพิ่นก็ว่าดก แต่ว่าหม้องแม่ปลาอยู่บ่ดกปีนี้ หลายแต่เห็ด เห็ดหลายอีหลีปีนี้ สวยๆเลยค่ะ นี่จ้ะ กลุ่มนี้ได้ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง ได้น้อยๆ